สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรรณิกา วิจิตรทรัพย์ รหัสนักศึกษา 673110380 101 คณะครุศาสตร์ สาขาศิลปศึกษา วันนี้ พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสมเด็จกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณราชภักดีสิริกิติ์ กรณียบัตร ราชสีมาคุณกรปิยฉัตร สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพระองค์ไป ควาย คือยาวแท้ 2568 เวลา 9 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณราชภักดีสิริกิติ์ กรณียบัตร พัทราชสีมา คุณกรปิยฉัตร สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา สถาบันดนตรีกัลยาณีวัฒนา ประจำปีการศึกษา 2566 ณ สถาบันดนตรีกัลยาวินาเขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ในเนื่องโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารีโปรดทานพระราชโอวาทความว่าการที่บัณฑิตทั้งหลายได้สำเร็จการศึกษา นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงความอดทน พากเพียรและมุ่งมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จตามหลักสูตรแล้ว ยังให้เห็นว่าแต่ละคนผู้เป็นบัณฑิตจากสถาบันดนตรีกัลยาณีวัฒนา ล้วนมีความสามารถเป็นพิเศษในศาสตร์การดนตรีด้วยความสามารถทั้งนั้นเป็นเครื่องมืออันสำคัญยิ่งในการสร้างสรรค์ผลงานอันงดงามแต่ละคน และสร้างประโยชน์ สุขให้แก่ตนเองและสังคมต่อเนื่อง ในยุคปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว บัณฑิตจึงต้องพัฒนาตนเองให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงด้วย เพื่อส่งเสริมความสามารถการประกอบกิจการ และสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ หากบัณฑิต สิ่งที่พูดไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง สังคม ประเทศชาติสืบไป 26 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จดำเนินโดยรถจักรยานพระที่นั่งจากพระประทุมไปในงานเปิดมูลนิธิโอเพ่นเฮาส์ 25 ปีแสงสว่างสู่ทางฝัน ณ มูลนิธิคนตาบอดประเทศไทย ในบรมราชินูปถัมภ์ เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร การอ่านบทร้อยกรอง เรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม พลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองดูแลหน้าน้ำตาไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไปเพราะไออุ่น เที่ยวหาพ่อขอให้เดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนเมตตาตาเตือน จะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัว